ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แนะเคล็ดลับการจัดวางพระพุทธรูปภายในบ้านให้ถูกวิธี ส่งผลเพื่อสุขภาพและการงานที่ดีทั้งครอบครัว พระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีประจำอยู่ในบ้านของชาวพุทธ ซึ่งบางบ้านถึงกับมีห้องสำหรับเก็บพระพุทธรูป และมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะสะสมมานาน ควรมีวิธีวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ได้อย่างไรนั้น ทางช่องตำหนักดวง มีคำแนะนำและข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับการจัดวางหิ้งพระ หรือการจัดห้องพระภายในบ้าน มีความสำคัญมาก เรามาเรียนรู้กันว่า การจัดวางหิ้งพระอย่างไร จึงจะถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งจะทำให้เกิดสิริมงคลกับตัวเราและคนในบ้าน ส่งผลให้ประสบความสำเร็จ รวมไปถึงสุขภาพของคนในบ้านด้วย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วย ทำเลและบริเวณ ควรจัดห้องพระไว้ในบริเวณที่สงบ สภาพสงบย่อมดีต่อสุขภาพและหน้าที่การงาน และถ้าห้องพระตั้งอยู่ตำแหน่งทางด้านทิศเหนือ หรือทิศตะวันตกก็ย่อมดีเป็นพิเศษ เพราะมีพลังที่ส่งเสริมทิศทางให้กับบ้านด้วย พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมากเป็นโลหะ ในทางฮวงจุ้ย เชื่อว่า พลังแห่งธาตุทองจะเสริมสุขภาพทางทิศเหนือ และสร้างความมั่งคั่งทางทิศตะวันตก ดังนั้นหากเป็นไปได้ควรจัดห้องพระไว้บริเวณด้านหลังบ้าน เพราะมีความสงบมากกว่าหน้าบ้าน ส่วนตำแหน่งที่ตั้งอยู่ชั้นบนหรือชั้นล่างนั้น อันนี้แล้วแต่สะดวกและความเหมาะสมต่อการใช้งาน เช่น ถ้ามีคนสูงอายุที่ต้องการเข้าห้องพระอยู่เป็นประจำ ก็ควรอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าเลือกได้ควรอยู่ชั้นบนจะดีกว่ามาก เพราะสามารถไหว้พระก่อนนอนได้สะดวกกว่า อีกทั้งยังสามารถเลี่ยงไม่ให้ห้องพระไปอยู่ใต้ห้องน้ำ รวมทั้งความรู้สึกไม่ดีในการเดินบนหัวพระ ถ้าห้องพระอยู่ด้านล่าง นอกจากนี้หากเป็นพระเก่าแก่มีค่า ราคาสูง ควรเก็บไว้บนบ้าน ย่อมดีกว่าแน่นอน สำหรับบ้านที่คับแคบ สามารถทำหิ้งพระไว้บนที่สูงก็ได้ แต่ขอให้ตำแหน่งนั้นมีพระจำนวนไม่มาก เพราะถ้ามีมากเกินไปจะทำให้กระแสชี่ หรือพลังลมปราณภายในบ้านไม่ค่อยเคลื่อนไหว ทำให้พลังไม่ค่อยขับเคลื่อน ทิศหันที่ดีที่สุดคือวางพระพุทธรูปหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ เพราะโดยปกติตำแหน่งที่วางตั้งหิ้งพระจะติดผนังอยู่แล้ว และอย่างที่บอกว่าตำแหน่งของพระควรอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันตกของบ้าน ในที่นี้หมายรวมไปถึงตำแหน่งทางทิศเหนือและทิศตะวันตกของห้องด้วย ซึ่งก็จะเป็นการหันหน้าพระไปทางทิศตะวันออกและทิศใต้ด้วยนั่นเอง ถ้าวางแบบนี้เจ้าของบ้านก็จะได้รับพลังส่งเสริมทางด้านทิศทาง แต่หากจำเป็นต้องหันไปทางทิศอื่น ก็ควรตรวจสอบวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด เพื่อหาพลังประจำตัว ว่าคนที่ใช้ห้องพระมากที่สุดนั้น ชอบการหันหน้าไปทางทิศไหน จะได้ตรงกับพลังที่เราชอบที่สุดนั่นเอง ข้อห้ามไม่ควรทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรอยู่ในตำแหน่งที่ไกลจากสิ่งปฏิกูล เช่น ขยะ ของบูดเน่า หากเลี่ยงไม่ได้ ต้องอยู่ใกล้กับห้องน้ำ ก็จะต้องให้ความใส่ใจกับการรักษาความสะอาดให้มากเป็นพิเศษ ห้องทำงานหรือสำนักงานที่มีพระพุทธรูปมากเกินไป อาจจะไปกดทับพลังที่ดีทางด้านธุรกิจ ที่เป็นอย่างได้ง่าย เพราะตำแหน่งเงินทองควรต้องเคลื่อนไหวถึงจะดี ดังนั้น ถ้าจะมีไว้ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็ขอให้มีไว้พอประมาณ ส่วนตำแหน่งอย่างที่ดี ก็คือตำแหน่งที่ทำเงินมากที่สุดของห้อง ก็ควรให้ซินแส ผู้มีความรู้ไปเลือกให้ท่าน มิเช่นนั้น ยิ่งท่านบูชาพระ แต่โชคด้านการเงินกลับวิ่งสวนทางได้ง่ายๆ สำหรับวันนี้ทางช่องตำหนักดวงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ